สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย เดินหน้าแผนก่อสร้างสะพานเชื่อมเกาะสมุยกับชายฝั่งสุราษฎร์ธานี หรือโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย ระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร พร้อมเล็งชงครม.ใหม่อนุมัติ คาดเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เปิดบริการได้ปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเบื้องต้นในโครงการได้เลือกจุดเริ่มต้น ฝั่งแผ่นดินใหญ่ทั้งในเขตอำเภอดอนสักสุราษฎร์ธานี และอำเภอขนอมนครศรีธรรมราช และจุดสิ้นสุดฝั่งเกาะสมุยไว้อย่างละสามจุดได้แก่สำหรับจุดเริ่มต้นที่มีความเป็นไปได้ในทางเลือกสามแห่งดังนี้ จุดเริ่มโครงการแห่งที่หนึ่งอยู่บริเวณกมสามสิบบวกเจ็ดร้อยของทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งสี่สอง ในพื้นที่ตำบลดอนสัก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถัดจากทางเข้าท่าเรือราชาเฟอร์รี่ ประมาณ สาม กิโลเมตร จุดเริ่มต้นโครงการแห่งที่สองอยู่บริเวณกมสี่บวกเก้าร้อย ของทางหลวงชนบทหมายเลข นสสี่ศูนย์สี่สี่ ในพื้นที่ตำบลท้องเนียน อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช บริเวณแยกแหลมประทับจุดเริ่มต้นโครงการแห่งที่สามอยู่บริเวณกมเก้าบวกสี่ร้อย ของทางหลวงชนบทหมายเลข นสสี่สิบ สำหรับจุดสิ้นสุดโครงการที่มีความเป็นไปได้ในการเป็นทางเลือกสามแห่งดังนี้ จุดสิ้นสุดโครงการแห่งที่หนึ่งอยู่บริเวณกมห้าบวกหกร้อยห้าสิบ ของทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ ด้านเหนืออ่าวพังกา ในพื้นที่ตำบลหลิงงามอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี จุดสิ้นสุดโครงการแห่งที่สองอยู่บริเวณกมหกบวกหนึ่งร้อย ของทางหลวงหมายเลข หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ แยกพังงา ซ้อนทับกับถนนท่าเรือที่จะไปเกาะแตน ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลเกาะสมุย ในพื้นที่ตำบลตลิ่งงาม อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี จุดสิ้นสุดโครงการแห่งที่สามอยู่บริเวณกมเก้าบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ของทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ ท้ายอ่าวหินลาด ซึ่งเป็นพื้นที่โล่งทำเกษตรกรรม ในพื้นที่ตำบลหลิงงาม อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งแต่ละทางเลือกก็จะมีเส้นทางที่แตกต่างกัน เพื่อหาเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดทั้งด้านเศรษฐศาสตร์ และด้านสิ่งแวดล้อม โดยล่าสุดนะคะ วันที่ แปด สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูน นครศรีธรรมราช การทางพิเศษแห่งประเทศไทย กทพ การคมนาคมจัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่ง ปฐมนิเทศโครงการ งานศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจ การเงิน และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย โดยมีนายสุรเชษฐ์ เหล่าพูนสุข ผู้ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทย และนายซุนนันทเดช กังสุกุล ปลัดจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้ร่วมเป็นประธานเปิดการประชุม เพื่อนำเสนอข้อมูลความเป็นมา และความสำคัญของโครงการ แนวคิดทางเลือก รูปแบบเบื้องต้น กระบวนการ ขั้นตอน และแผนการดำเนินงาน ให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ได้มีโอกาสร่วมรับรู้โครงการตั้งแต่เริ่มต้น และได้มีส่วนร่วมในข้อคิดและข้อเสนอแนะสำหรับไปประกอบการดำเนินการศึกษาความเหมาะสมต่อไป